สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ได้เวลากินแล้วครับ เตี๋ยวมะระครับนี่ฮะเตี๋ยวไก่มะระ เผ็ดๆเลยครับมามาพี่น้องมา มากินนำกันครับผม ก๋วยเตี๋ยวกับ โอ้ใส่พริกมาหลายหมดครับ มาเด้อมาเด้อ มาครับ หมากมะระครับ อืม เห็นพี่น้องภาพผ่านกด เอ่อ กดไอ้ในคลิปเลี้ยวครับโอ้พากันผ่านเนี่ยผมเนี่ยบ่ทันผ่านเขาอยู่ เตี๋ยวไก่มะระเอ่อ สี่สิบบาทครับ ปากซอย อืม เห็นคนเขา ออกมา บอกว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่ห้ามนั้นห้ามนี่โอ้ผมก็จักสิเชื่อไผแล้วเนาะ แต่ จากความคิดแต่ละคนก็เว้ามาบ่คือกัน บางคน บางคนก็น่าเพลงติดลิขสิทธิ์แต่สามารถเปิดได้บางคนบอกว่าห้ามใช้เพลง บางคนก็ว่านั่นนี่ เรามาลองคิดเบิ่ง มันแม่นบ่ เลยเฮ็ดไปเรื่อยครับ เฮ็ดตามสบายเฮาดีกว่า คือเฮาเรียนปกติ บางคนบ่ถึงพันก็ยังเปิดได้เปิดได้อยู่ ช่องผม ก็ ในในหน้าเอ่อ Facebook หลักเนาะก็มีคนติดตาม ประมาณ ห้าพัน เกือบ หกพัน คนนี่แหละ แต่ผมเผลอไป ก็เลยมันผ่านละ ไอ้ช่วง ก่อนก่อนที่มันบ่ทันปรับมาเป็น ห้าพัน คน วิดีโอผมเต็มหมดตัวอย่างเลย หกหมื่น ยังเต็มหมด บัดผมเข้าไปเบิ่ง โอ้ย คุณมีความเป็นต้นฉบับน้อยไปลบที่หมดยังวะโอ้เสียดายอยู่นะ บ่ทัน Facebook หลักก็ผ่านละ ผมจะมาเริ่มต้นใหม่ เพราะว่า หกแสนวิวน่ะเต็มหมดเลย เพราะว่าผมเล่นเฟซมา มาโดนละ อาจสิแม่นสำหรับผู้ที่ที่เขาเปิดเปิดให้เร็วน่ะ เพราะว่า อาจจะ เพิ่งเปิดเฟซใหม่ หรือว่าเฟซนั่น บ่มีการละเมิดหยังเลยน่าสิแม่นนะผมว่า น่าสิแม่นก็ได้หรือบ่แม่นก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เนาะครับ ได้เฮ็ดไปเรื่อยครับ ฟังแน่ฟังไว้แน่ บางคนฟังบางคนแน่มือฟังหลายๆอย่างหลายๆหม่อง แต่บางคนออกมาบอกออกมาบอกเขาเจ้าของบ่ทันผ่านได้บัดนี้ หาให้เขาเฮ็ดจังซั่นจังซี่ จักแม่นบ่แม่น ก็ฟังไว้ก่อนล่ะครับ แต่เขาก็บ่ทันผ่านดอก แต่ก็ฟังเขาไว้ เพื่อ คนนั้นคนนี้เว้ามากอะ เอามารวมๆกันเบิ่งเป็นแนวใด เลยลองมาคิดว่าเออ เดี๋ยวเพจที่เขามีคนหลายๆ เขาใส่เสียงเพลงเอ้าเขาบ่ติดลิขสิทธิ์บ่ เพลงมันเพลงมันก็มีมาเพลงมาแทรกอยู่นะเวลาเขาลงวิดีโอ หรือว่าเขาผ่านแล้วเขาบ่สนหรือว่าจั่งใด อันนี้ก็ เป็นความคิดอีกแนวหนึ่ง เขาก็ลงเพลงคือเฮา แล้วเขาบ่ย้านติดบ่คือว่าจั่งใด ก็ฟังไว้เนาะครับเนาะฟัง ฟังแหน่บ่ฟังแหน่ซั่นล่ะ ฟังหลายๆด้านหลายๆมุม ว้าเผ็ดเผ็ดเผ็ด แต่ก็เฮ็ดแป้งทีละครับเศร้าลบหมดแล้ว ผ่านบ่ผ่านกัน ทางก็ ก็เฮ็ดไปเรื่อยสิล่ะ ขาดน้ำลบน้ำหยังนะ เพราะว่าผมผ่านอะผ่าน วิดีโอหลัก ไปลบถิ่มมืด ลบวิดีโอถิ่มหายหมด สังเกตเบิ่งมา ลงวิดีโอใน ในเฟซนี่ คล้ายว่ามันลิงก์กัน มันสิลิงก์มันยังมันนำเพจ พอช่วงวิดีโอผมผมลบลง ในเพจมันก็ลดลงได้บัดนี้ สังเกตเบิ่งในเพจยอดวิวปุ๊บมันลดลงเลย เออแปลก เวลามันเพิ่มขึ้นมันก็จะเพิ่มขึ้นพร้อมๆกัน แต่ผมเฮ็ดควบคู่กันไปล่ะครับ เฮ็ดมาจากเพจสามเพจ ก็แม่นสามเพจดอกสองสองเพจ ของลูกชายอันหนึ่งของผมอันหนึ่งแล้วก็ใน Facebook ส่วนตัว Facebook ส่วนตัวนี่ก็ หลาย ผู้ติดตามหลายอยู่เวลาก็เวลาหยอด หยอดการรับชมกันหลาย แต่ผม เสียดายที่ว่าไปลบทิ้งมาแล้วผมต้องเริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งใหม่ แต่บ่เป็นหยังครับ ครับ เฮ็ดต่อไปคือเก่า คือที่ผมเคยเฮ็ดเฮ็ดมาล่ะ เมื่อก่อนผมบ่ได้สนใจครับเฮ็ดเพจหาเงินหาหยังไง ผมมาเห็นเพจอ่า ของ คนกรุงเทพ อยู่สุรินทร์คือกันแหละผมก็อยู่สุรินทร์ เขาเฮ็ด แป๊บเดียวเขาได้เงิน ผมก็เลยว่าเออลองเบิ่ง แต่เขาอยู่ต่างจังหวัดแล้วเขา เขามีโอกาสหลายกว่าเรา ทงไร่ทงนาก็ไปได้ไปขุดปูขุดปลาเขาเออเขาก็ เพราะว่าบรรยากาศมันได้นะ กรุงเทพฯ ไปถ่ายหยังถ่ายแต่รถ ไปได้ก็มีแต่รถ ไปขึ้นตึกติ ไปขึ้นตึกมาไงก็จับหัวเอา ขึ้นตึกซุบซุบที่ซุมหาเลย เสียเงินอีก จังว่าล่ะครับไอ้ โอกาสคนละคนมัน มันต่างกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็มีเท่านี้แหละครับก็มากินก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วครับว่า อันนี้ไป สำหรับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วอย่าลืมกด ติดตามกดแชร์กด Subscribe ได้เด้อครับสำหรับมื้อนี้ครับวันหยุดพักผ่อนเที่ยวให้สนุกสบายเด้อครับ ขอขอบคุณครับผม บาย